หนังสือโซนแห่งเทรดเดอร์ ชื่อภาษาอังกฤษ Trading in the Zone เขียนโดยมาร์ค ดักลาเป็นหนึ่งในหนังสือคลาสสิกที่นักเทรดทั่วโลกยกย่องว่าเป็นหนังสือที่ต้องอ่านสำหรับใครก็ตามที่ต้องการประสบความสำเร็จในตลาดการเงิน ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น Forex คริปโต หรืออนุพันธ์ต่างๆ โซนแห่งเทรดเดอร์ไม่ใช่หนังสือที่สอนเทคนิคการวิเคราะห์กราฟ หรือระบบเทรดแบบทั่วไป แต่มุ่งเน้นไปที่จิตวิทยาการเทรด ซึ่งเป็นหัวใจหลักที่มักถูกมองข้ามโดยนักลงทุนส่วนใหญ่ มาร์ค ดักลาชี้ให้เห็นว่าการประสบความสำเร็จในการเทรดไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการทำนายตลาดอย่างแม่นยำ แต่ขึ้นอยู่กับความสามารถในการควบคุมตัวเอง เข้าใจความน่าจะเป็น และมีวินัยทางจิตใจที่มั่นคงในระหว่างที่อยู่ในตลาด แนวคิดสำคัญในเล่ม ตลาดไม่ได้ผิดหรือถูก มันแค่เป็นไปตามธรรมชาติของมัน เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จมีกรอบความคิดหรือ mindset ที่แตกต่างจากผู้แพ้ การยอมรับความไม่แน่นอนของตลาด คือกุญแจสำคัญในการเข้าโซน สภาวะที่จิตใจนิ่ง มั่นคง และตัดสินใจได้อย่างไร้อารมณ์ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับเทรดเดอร์ที่เคยเจอปัญหา รู้แต่ทำไม่ได้ นักลงทุนที่มักรู้สึกสับสน วิตก หรือโลภในช่วงที่เทรด หรือผู้ที่ต้องการสร้างวินัยและกรอบความคิดให้แข็งแกร่งขึ้นในตลาด สรุป Trading in the Zone หนังสือหายากที่เทรดเดอร์ต้องอ่าน บทที่ 1 หนทางสู่ความสำเร็จ เมื่อคุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการเทรด ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบกราฟ หรือวิเคราะห์ตลาด คุณจะพบว่าโอกาสในการทำเงินนั้นมีอยู่ตลอด เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จจะมีทัศนคติที่ดี ที่เรียนรู้ที่จะยอมรับความเสี่ยง และคงความมีวินัย ความมั่นใจ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย เพราะพวกเขาจะไม่ไหวหวั่นต่อความกลัว หรือความผิดพลาดจากการเทรด ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้มีเทรดเดอร์จำนวนน้อยมากที่ประสบความสำเร็จเพราะการยอมรับว่าเราผิดนั้นเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด มันจึงเป็นเรื่องที่เรามักจะทำอะไรก็ได้ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัจจัยที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บ และการเรียนรู้ที่จะยอมรับความเสี่ยง หรือการขาดทุนได้อย่างสมบูรณ์นั้น เป็นกุญแจสำคัญสู่การคิดอย่างเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ เพราะการที่เรายอมรับความเสี่ยง และเข้าใจถึงความไม่แน่นอนเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดของการเทรด แต่มันเป็นเรื่องที่พบได้น้อย ที่เทรดเดอร์ที่กำลังพัฒนาจะให้ความสนใจ และเรียนรู้ที่จะยอมรับมัน เทรดเดอร์ที่ล้มเหลว มักจะไม่ยอมรับความเสี่ยง เช่นการที่เราไม่ยอมตัดขาดทุน ซึ่งผลลัพธ์ก็คือขาดทุนหนักกว่าเดิม และความผิดพลาดเหล่านี้เกิดจากทัศนคติและมุมมองของตัวเทรดเดอร์เอง และเรามักจะแก้ปัญหาโดยการเรียนรู้เกี่ยวกับตลาดให้มากขึ้น เพื่อกำจัดความเสี่ยงในการเทรด ซึ่งเป็นกับดักในการเทรดมากๆ เพราะในตลาดมีตัวแปรมากมายเกินไปที่เราจะรู้ได้หมด และบ่อยครั้งที่ข้อมูลขัดแย้งกัน แต่เราก็ยังวนในลูปนั้นไปเรื่อยๆ ซึ่งในการเทรดแต่ละครั้งนั้น มีผลลัพธ์ที่ไม่แน่นอน และการวิเคราะห์ตลาดได้ ใช้เทคนิคเป็น ก็ไม่ใช่หนทางที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอ เพราะมันไม่สามารถแก้ปัญหาการเทรดที่ขาดวินัย การขาดความมั่นใจ หรือการขาดมีทัศนคติที่เหมาะสมได้ วิธีแก้ปัญหา คุณต้องเรียนรู้วิธีการปรับเปลี่ยนทัศนคติในการเทรด รักษากรอบจิตใจไม่ให้เกิดความรู้สึกที่ประมาท บทที่ 2 การหลอกลวงและความอันตรายของการเทรด เรามีอิสระในการเลือกเทรด และสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีขีดจำกัด แต่ผลลัพธ์กลับออกมาล้มเหลวอย่างต่อเนื่อง และในการเทรดไม่มีใครนอกจากตัวคุณเองที่จะควบคุมความเสี่ยงในการเทรดได้ว่า แต่ละครั้งเราจะเสี่ยงเท่าไหร่ ซึ่งเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จจะกำหนดความเสี่ยงก่อนที่จะเทรดทุกครั้ง แต่เทรดเดอร์ที่ล้มเหลวจะพยายามหลีกเลี่ยงการยอมรับที่ว่า ไม่ว่าการเทรดนั้นจะดูดีขนาดไหน มันก็มีโอกาสที่จะขาดทุนได้ทำให้การกำหนดความเสี่ยงก่อนที่จะเข้าไปเทรดนั้นเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็น เราเลือกที่จะเข้าไปเทรดในตลาดที่ไม่มีข้อจำกัด และในขณะเดียวกัน เรากลับหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบทั้งที ซึ่งเราจะให้เครดิตกับตัวเอง ถ้าผลการเทรดออกมาดี และเราก็เลี่ยงที่จะรับผิดชอบ ถ้าผลการเทรดครั้งนั้นไม่ออกมาในแบบที่เราต้องการ บทที่ 3 การแสดงความรับผิดชอบ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีเทรดเดอร์จำนวนมากที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะแทนที่จะเรียนรู้วิธีการคิดแบบเทรดเดอร์ พวกเขาคิดถึงวิธีการที่พวกเขาสามารถทำเงินได้มากขึ้นด้วยการเรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ตลาดมากขึ้น คุณจะคิดไปเองว่าสิ่งที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับตลาดนั้น คิดว่าตัวเองยังรู้เทคนิคหรือปัจจัยอื่น ๆ ในการวิเคราะห์ตลาดไม่เพียงพอ เป็นสาเหตุของการขาดทุนและผลงานที่ไม่สม่ำเสมอของคุณ แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะความสม่ำเสมอที่คุณมองหาอยู่นั้นคือจิตใจ ไม่ใช่การเรียนรู้ตลาด เพราะทัศนคติเป็นสิ่งที่สร้างผลงานได้ดีกว่าการวิเคราะห์ตลาด และภาวะที่จิตใจปลอดโปร่งหรือโซนนั้น เป็นภาวะที่จิตใจของคุณไม่กลัว และคุณไม่รู้สึกกลัวในการทำงาน สมดังที่คุณต้องการทำงาน ซึ่งวิธีที่จะเข้าไปในโซนได้ก็คือ การแสดงความรับผิดชอบอย่างสมบูรณ์ โดยการเชื่อว่าผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น มาจากจิตใจของตัวคุณเอง ถ้าไม่อย่างนั้นเมื่อคุณเทรดแพ้ คุณก็จะโทษตลาด หรือไม่ก็โทษการวิเคราะห์ที่ผิดพลาดไป และมองว่าการที่คุณขาดทุนนั้นสามารถแก้ไขด้วยการเรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ตลาดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Fibonacci Retracement Oscillator RSI คลื่น Elliott Wave และเครื่องมือทางเทคนิคอีกมากมาย เพื่อป้องกันไม่ให้ตลาดทำร้ายคุณได้อีก ซึ่งการขาดทุนนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติของการเทรด เหมือนกับที่เจ้าของร้านอาหารต้องมีค่าใช้จ่ายในการซื้อวัตถุดิบมาประกอบอาหาร แต่พอเรามีค่าใช้จ่ายในการเทรด หรือเทรดขาดทุน เรามักจะรู้สึกเจ็บปวดเสมอ และนั่นก็คือช่วงเวลาที่เราสูญเสียภาวะที่จิตใจปลอดโปร่งไปแล้ว บทที่ 4 ความสม่ำเสมอ การเทรดที่ชนะ 2-3 ครั้งหรือมากกว่า สามารถมองว่าการเทรดนั้นเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ถ้าการเทรดเป็นเรื่องง่ายทำไมถึงยากนักที่จะเชี่ยวชาญ เทรดเดอร์ทั่วไปพยายามที่จะสร้างผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอ แต่ไม่มีความเชื่อและทัศนคติที่เหมาะสม ซึ่งความสม่ำเสมอนี้จะเกิดขึ้นได้จากภาวะจิตใจของคุณเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราหวังพึ่งให้สภาพแวดล้อมภายนอกทำให้เรามีความสุข มันก็คงมีโอกาสน้อยมากที่เราจะมีความสุขอย่างสม่ำเสมอ เพราะความสุขนั้นมันควรเกิดขึ้นจากตัวเราหรือทัศนคติของเราเอง เช่นเดียวกันกับที่เราไม่สามารถพึ่งตลาด เพื่อคาดหวังให้ตลาดจะให้กำไรหรือให้ความสำเร็จกับเรา เพราะตลาดไม่ได้มีพฤติกรรมในแบบที่เติมเต็มความคาดหวังให้กับใคร และเมื่อเราผิดหวัง เจ็บปวด จิตใจไม่ปลอดโปร่ง ก็ไม่สามารถเกิดความสม่ำเสมอขึ้นได้ บทที่ 5 พลวัตของการรับรู้ ถ้าเป้าหมายของคุณคือการเทรดแบบมืออาชีพ คุณจำเป็นต้องมีมุมมองที่ไม่มีอคติกับตลาด และปราศจากการบิดเบือนข้อมูลที่ได้รับมา เพราะตลาดไม่ได้สร้างความเจ็บปวดหรือความสุขให้กับคุณ แต่ตลาดมีหน้าที่สร้างข้อมูลให้กับคุณเท่านั้น และเมื่อตลาดให้ข้อมูลมา หน้าที่ของเทรดเดอร์คือรับรู้ถึงโอกาสในการเทรด ไม่ใช่รับรู้ถึงความเจ็บปวดทางอารมณ์ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อราคาหรือตลาดทำรูปแบบ A ซึ่งเป็นรูปแบบทางเทคนิคในการเทรด ให้คุณได้รับรู้ข้อมูล แต่รูปแบบ A เคยทำให้คุณขาดทุนและเจ็บปวด คุณก็จะเกิดความลังเลขึ้นมาว่า จะเข้าเทรดดีไหมเพราะไม่อยากเทรดแล้วโดนตลาดเล่นเหมือนครั้งก่อน เมื่อเกิดความลังเลและความขัดแย้งในใจขึ้น สุดท้ายคุณก็จะไม่ได้ทำอะไรเลย และเมื่อราคาขึ้นไปสูงกว่าเดิมเรื่อยๆ คุณก็จะบอกว่าเสี่ยงเกินไปที่จะไล่ตามราคาได้แต่หาเหตุผลปลอบตัวเอง เพื่อให้รู้สึกดีแต่ในขณะเดียวกัน ก็รู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่ราคาขึ้นไปต่อโดยที่คุณไม่ได้เข้าเทรดในครั้งนั้น แต่กลับกัน หากคุณเพิ่งเทรดชนะด้วยรูปแบบ A มา 3 ครั้งติด คุณจะรู้สึกลังเลเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้ไหม แน่นอนว่ามีโอกาสน้อยมากที่คุณจะลังเล ซึ่งทั้งสองสถานการณ์ด้านบนนั้น ตลาดสร้างสัญญาณแบบเดียวกันออกมา คือรูปแบบ A แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือทัศนคติของคุณ บทที่ 7 มุมมองของตลาด เราจะรู้สึกอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับว่าการเทรด2ครั้งก่อนหน้าเป็นอย่างไร นั่นคือมุมมองของเทรดเดอร์ทั่วไป แต่เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จจะไม่รู้สึกอะไรเลยจากการเทรด2ครั้งที่ผ่านมา เพราะเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จจะกำหนดความเสี่ยงไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าไปเทรดทุกครั้ง โดยปราศจากข้อแม้ หรือความลังเลในเวลาที่ตลาดบอกเขาว่า การเทรดครั้งนั้นใช้ไม่ได้ผล เพราะพวกเขาเข้าใจในหลักของความน่าจะเป็น แต่การไม่กำหนดความเสี่ยงของคุณไว้ล่วงหน้า ไม่ตัดขาดทุน และไม่มีหลักการในการทำกำไรอย่างเป็นระบบนั้นเป็นความผิดพลาดที่พบได้บ่อยที่สุดของเทรดเดอร์ทั่วไป วิธีการที่จะสามารถทำให้ใจไม่อคติได้ ก็คือคิดว่าอะไรก็เป็นไปได้ทั้งหมด ซึ่งเป็นความเชื่อหรือทัศนคติที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการเทรด บทที่ 8 ความได้เปรียบของเทรดเดอร์ การคิดในรูปแบบของความน่าจะเป็น เราจะสร้างผลงานที่สม่ำเสมอได้อย่างไร ในเมื่อผลลัพธ์ไม่แน่นอน ซึ่งจากที่อ่านดู เราก็รู้แล้วว่ามันดูขัดแย้ง จึงขอยกตัวอย่างการอธิบายเหตุการณ์นี้ด้วยคาสิโน คาสิโนสามารถสร้างกำไรได้อย่างสม่ำเสมอ จากผลลัพธ์ที่เป็นแบบสุ่มอย่างแท้จริง ในขณะที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่เชื่อว่า ผลลัพธ์ที่มาจากตลาดนั้นไม่ได้เป็นแบบสุ่ม แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเข้าใจดีว่า ผลลัพธ์แบบสุ่มสามารถเป็นผลงานที่สม่ำเสมอได้ โดยทำให้ตัวเองได้เปรียบและมีจำนวนครั้งที่มากพอ และยังเข้าใจในธรรมชาติของความน่าจะเป็นอีกว่า ผลลัพธ์ของการเทรดในการครั้งนี้ไม่มีความสัมพันธ์ทางสถิติกับครั้งถัดไป เพราะเหตุการณ์ครั้งนั้นที่เราเลือกเทรดเป็นเหตุการณ์เฉพาะตัว โดยจะแบ่งความเชื่อเป็น2ชั้น ดังนี้ ชั้นที่ 1 ระดับไมโคร คุณจำเป็นต้องเชื่อในความไม่แน่นอน และการที่เราไม่สามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ได้ในแต่ละครั้งของการเทรด ว่าจะชนะหรือแพ้ เพราะในตลาดแห่งนี้มันมีตัวแปรที่เราไม่รู้เยอะมาก ที่จะส่งผลต่อความสม่ำเสมอในการเทรดในแต่ละครั้ง อย่างเช่น ข่าว เหตุการณ์สำคัญ หรือตัวแปร